เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ในช่วงของ motoring update นะคะ ช่วงนี้เรามีข่าวสารจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ตุ่นจะไปกันที่เรื่องราวของ Vespa มาเริ่มกันที่บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทยจำกัดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถพรีเมียมสกูตเตอร์สัญชาติอิตาลีค่ะ นั่นก็คือ Vespa และ Piaggio นะคะ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Vespa รุ่น Limited Edition นะคะ กับ Vespa Sprint Avventura เจ็ดสิบ Limited Edition ก็ Sprint ไง โอ้ย โอ้ย แค่นี้นะ โอเค
สปรินต์
สปิน เออ
ไปผมกลับได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เออ คุณโก้กลับไปก่อนไหม
อ๋อ
มาต่อกัน อ่ะ มาเริ่มกันที่อีกที มาเริ่มกันที่บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถพรีเมียมสกูตเตอร์นะคะ สัญชาติอิตาลี เวสป้า และก็ Piaggio แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Vespa รุ่น Limited Edition นะคะ กับ Vespa Sprint Avventura เจ็ดสิบ Limited Edition ค่ะ ผลิตขึ้นมาเพียงแค่ เจ็ดร้อย คันเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะจัดจำหน่ายในประเทศไทย แล้วก็มีการประกาศความพร้อมในการจัดงานคาราวาน รวมพลคนรัก Vespa ตั้งเป้าว่า แปดพัน คันนะคะ ทำลายสถิติเป็นคาราวานเวสป้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ แล้วก็ยังคงสานต่ออย่างมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมด้านความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยโครงการนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจค่ะ Help Save One Life by Giving a Kids นะคะ A Helmet นะคะ พร้อมกับศิลปินดารารับเชิญ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นจิตวิญญาณแห่งความท้าทาย สู่การท่องเที่ยวผจญภัยครั้งใหม่ไปกับเวสป้านั่นเองค่ะ โดยคุณพรณภาเตชะไพบูลย์กรรมการผู้จัดการบริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่าหลังจากที่บริษัทได้เปิดตัวแคมเปญใหม่นี้นะคะ seventy Years of Vespa กับ Vespa รุ่นพิเศษนี้นะคะ ก็คือ Vespa seventy Anniversary Limited Edition ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น Global Model นะคะ ไปเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานั้น ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าในประเทศ และก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่เฉพาะตลาดภายในประเทศในโอกาสที่ Vespa ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี บริษัทก็ได้ผลิต Vespa รุ่นพิเศษนี้ก็คือ Vespa Sprint Avventura เจ็ดสิบ Limited Edition นี้นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ของการเป็นสกูตเตอร์คู่ใจสำหรับทุกการเดินทางท่องเที่ยวที่ท้าทายได้อย่างแตกต่างไม่เหมือนใคร โดยมาพร้อมกับ สอง เฉดสีพิเศษได้แก่สีเขียวด้านและก็สีทรายด้าน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ Vespa ใช้สีดำด้านแทนโครเมียม เช่น ล้อแม็กหน้าหลังนะคะ กระจกมองหลังกรอบหน้าตัวรถแล้วก็ท่อไอเสีย เพื่อสะกดทุกสายตาด้วยความเท่มีสไตล์สุดคลาสสิก พร้อมกับสติกเกอร์โลโก้ดีไซน์ใหม่ในโอกาสฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีด้วย รวมไปถึงสัญลักษณ์ตัวต่อซึ่งเป็นความหมายของคำว่าเวสป้าที่ถูกประดับอยู่บนรถรุ่นพิเศษนี้ทุกคัน นอกจากนี้ยังเพิ่ม ทางด้านของชิลเซนสี smoke นะคะ ตะแกรงหน้าแล้วก็ตะแกรงหลัง ซึ่งล้วนได้รับการออกแบบให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับ Vespa Sprint Avventura เจ็ดสิบ Limited Edition นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นเรือธงของบริษัทในไตรมาสที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีความโดดเด่นในหลาย ๆ ด้านนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างงานดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ควบคู่ไปกับงานนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาด้วย พร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ ส่วนราคานะคะ สีเขียวด้านค่ะ ผลิตมาจำนวน สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนสีทรายด้านค่ะ จำนวน สามร้อยห้าสิบ คัน ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็คือวางจำหน่าย สอง สีพิเศษ รวมกันทั้งสิ้นทั่วประเทศเนี่ยมี เจ็ดร้อย คันเท่านั้นเองค่ะ
ก็ฟังมาตั้งนานอยากรอฟังราคาเนี่ยนะ
แสนสามสองเก้า
เหลาไปถึง global model เลยนะฮะ
เออก็บอกโมเดล
แล้วก็แสนสาม
แสนสาม
ผลิตจำกัด
understand แสนสาม
เป็นเป็น แนวทางการทำตลาดเขาแหละ
limited limited ใช่ใช่
ก็คือ value แล้วก็ให้ราคามันไม่ตกให้คนซื้อไปเก็บ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ให้คนมันสะสม
อ่า
นะครับเนี่ยเป็นเป็นแนวทางของค่ายนี้เขา
อ่า แต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็เดี๋ยวไปฟังกันต่อนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ
บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดเปิดโครงการ Honda Smart Idol สนับสนุนให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้ประสบการณ์ทำงานนอกตำราเรียน โดยการรับสมัครนิสิตนักศึกษา หนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่มีความมั่นใจ บุคลิกภาพดีมีความสามารถ มีไหวพริบปฏิภาณดี รักการเรียนรู้และมีความรับผิดชอบ เพื่อทำหน้าที่ส่งเสริมภาพลักษณ์และเป็นตัวแทนของ Honda ในการแนะนำนวัตกรรมและยนตรกรรมของ Honda รวมทั้งเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับผู้เยี่ยมชมบูธแสดงรถยนต์ Honda ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สามสิบสาม และงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด โดยตัวแทนที่ได้รับการคัดเลือกทั้ง ยี่สิบ คน นอกจากจะได้เข้ารับการอบรมพัฒนาบุคลิกภาพ และเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยียานยนต์ของ Honda แล้ว ยังได้รับทุนการศึกษารวมมูลค่า ห้าแสนสี่หมื่น บาทอีกด้วย นิสิตนักศึกษาที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ปี และมีเกรดเฉลี่ยสะสมตั้งแต่ สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ Honda Smart Idol โดยเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ honda smart idol dot com หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เชฟโรเลต คาเมโร่ฉลองครบ ห้าสิบ ปี เชฟโรเลต คาเมโร่เริ่มทำตลาดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และได้รับเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมจากลูกค้า ที่ต่างเฝ้ารอรถสปอร์ตครั้งแรกของเชฟโรเลต คาเมโร่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ปีแรกของการทำตลาด ด้วยยอดขายเกือบ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คัน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอเมริกันอันเลื่องชื่อ ตลอด ห้าสิบ ปีนับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรก คาเมโร่ออกทำตลาดรวมทั้งหมด หก เจเนอเรชัน แต่ละรุ่นมีความโดดเด่นและแตกต่างกันออกไป ด้วยการออกแบบที่สร้างความตื่นตาตื่นใจตามยุคสมัยและเทคโนโลยี ที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการขับขี่ที่เร้าใจ ซึ่งทำให้คาเมโร่รุ่นแรกได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนับตั้งแต่เปิดตัวในวันแรก
มาถึงตอนนี้หมดเวลาของรายการ Motoring onair แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ อย่าลืมติดตามกันผ่าน Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช motoring onair วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ